สบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคกระบือบ้านโนนสวรรค์ อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ดของเฮาครับ เช้ามื้อนี้เป็นเช้าวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ด เดือนมีนาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ครูมวลชนเดินทางมาทาง ทงกุลาห้องไห้นะครับมาเบิ่ง ราคางัวทางวันโนนสวรรค์ อำเภอปทุมรัตต์เฮานะครับ ตอนนี้ก็เช้าอยู่ครับงัวควายกำลังควายบ่หลายนะครับส่วนหลังมีแต่งัวสนามนี่ เอาพี่น้องชมบรรยากาศครับมีงัวพี่น้องเมืองหลากหลายอยู่ อืม สวัสดีครับ แต่แจ็คโตเราเมื่อเนี่ย
สิบห้าตัว
คือคือแล้ว ลูกมาขายมาซื้อกัน ฮะ
ขาย
ใส่วัวเจ้า
ไม่ได้หรอก
เนี่ย เมียลูก ลูกแม่เอาเจ้าบาทบ่ลูก
สาวสอง
สองหมื่นสอง
งาน
แม่ผสมอีกไป
นั่ง
สองหมื่นสองครับ สูงร้อยสามสิบบวกแม่มัน สองหมื่นสองพัน แม่ลูก ต่อรองได้เนาะลูกเนาะ
เนี่ย
ตัวผู้เด้ โอ้ของเจ้านี่บ่ ตัวนี้ติดทางเจ้าบาทนี่
นะ
ตัวนี้เอาเจ้าบาทนี่
เงินหนึ่ง
หนึ่งหมื่น หมื่นหนึ่ง ต่อรองได้อีกคือเก่าทั้งสองนี่
แม่น
มักตัวผู้เอาแม่นั่นแม่นบ่นั่น
ว่า
มาจากไสพ่อลุง
ใกล้ๆนี่ละ
ไปไข่บ้านเอาอยู่ เอาไผมักน้ำโคมนี่ก็งามอยู่นี่ ไผมักน้ำปลาเบอร์โทรได้พ่อลุงมีบ่
โอ้ยจำเบอร์โทรบ่ได้
อยู่บ้านใดเหนียว
บ้านเกษตรในบ้านนั้นจันทร์
โอ้ เอามันหมานครับมันหมาน พอลุงมาซื้อคือมาขาย
ขายว่ะ
ฮะ
มาขาย
ใส่งัว
แม่นมันนี่
<coughs> เมื่อนั้นยึดแล้วหายเนี่ยบัวกูนี่บ่ บัดเธอเลิศเสีย แม่ลูกวันนี้
แม่ลูกครับ
โอ้ลูกผู้เขาลูกแม่
แม่ครับ
ลูกแม่
เออเออลูกลูกลูก โอ้แม่ครับไปได้
เออ
มีสองคนมันดิ
แม่แม่ผสมไปอีกไป
แม่หนาที่ท้องอะไรครับ
อืม เปิดไว้จักบาท
สี่หมื่นหาครับ
สี่หมื่นลูกไผนี่
ลูกจัมโบ้ครับ
โอ้รอดินี่ สี่หมื่นห้า
ครับ
สี่หมื่นห้าครับ สี่หมื่นห้า สูงร้อยสี่สิบบวกสี่สิบห้าบวกเลยดอกแม่มัน สี่หมื่นห้า โอ้ลูกไหม แยกว่าคันแยกลูก
บอครับ
อืม
ท่านแยกครับ
งามอยู่ สี่หมื่นห้า ว่าไพ่ครับไอดีมัน เอามาคมเดียวตัว
ครับผม
มาจากไส
จากน้าดูนครับ
อืมต่อรองไหน
ต่อรองได้ครับ
รับส่งกันวะ
แมนครับ
เอาไผมาคมนี่ครับดูกงามแม่กับผสมแล้ว เอาฝากเบอร์ตัวให้เพิ่นได้เอา
ศูนย์เก้าเจ็ด
ว่าไป
ศูนย์สี่ศูนย์ห้าแปดสามสี่ครับ
อ้าวมันมันครับมันมัน
ครับ
อ้าวไผมักน้ำครับงามอยู่ลูกมัน อนาคตพอพันธุ์นี่ มาฮอดตอนไหนอีก เอาไปจากตัวนี่
ว่าสามตัวขายไปแล้วตัวใหญ่
ตัวนี้ขายแล้ว
ขายสิบเก้า
ขายเมียมันเหรอ
หมื่นเก้า
อืม นี่เอาตัวเท่าไหร่นี่
ตัวละเจ็ดพัน
เจ็ดพันบาทบ่มีหมื่น
บ่มีหมื่นตัวละ
<laughs> ตัวละเจ็ดพัน ต้นโอ้ตัวนี้ลูกเมียนั่นเนาะ
แยกแม่
เอาฝากเบอร์โทรเอาห้าพันอยากได้
ศูนย์แปด
ว่า
สามสามสามเจ็ดห้าสี่ศูนย์สามครับ
อ้าวมันมัน โคมใหญ่ๆ พอลุงว่าพอลุงวันนี้
ครับผม
แม่ลูก
แม่ลูกขายลูกมันแล้วครับ
ลูกมันขายแล้ววะ
ขายแล้ว
ขายจักบาท
ขายหมื่นเจ็ดร้อยครับ
หมื่นสิบเจ็ดร้อยยังแม่ที่บ้าน
เหลือแม่
เสียวจักบาทพอลุง
แม่ว่าจะหมื่นสามครับ
หมื่นสาม แม่ผสมไป
ยังครับยังยังยัง
ท้องบ้างสูงร้อยสี่สิบบวก
สูงหลายปานไหนบ่สี่ร้อยสี่สิบอยู่หรอ
สี่สิบขึ้นแล้วครับ เอาเอาหมื่นสาม
ครับ
ข่าวดีอยู่ครับ ยังตัวเดียวเลยตัวลุง
ครับเดี๋ยวตัวเดียว
เงา มีเบอร์โทรให้พี่น้องบ่
ศูนย์หกสอง
บ้าไป
หนึ่งสองศูนย์หกเจ็ดเก้าศูนย์
อืมมาจากไสบ่ลุง
สุวรรณครับ
อืมเอามันหมานนะครับเด้อ
ครับครับครับ
เจ้าบาทครับ
เนี่ย หมื่นสามครับ
หมื่นสามบอก
ครับ
หมื่นสามพัน
ตอน เออต่อรองหน่อยคือเก่าหั่นละค่าบรถ
มันบ่ได้มันมันมาอยู่นี่หรอไหมครับ
<laughs> มันมาอยู่บอกดีแล้วบ่เออ <coughs> โอ้ไอ้นี่ตัวมัน ไอ้ยังก็ได้ลูกจะเตะด้วยนั่น <laughs> ไว้ กระดาษบ่ ลูกน้อยๆ
เอาเก้าพันหารได้นี่
ฮะ
เก้าพันหาบ่ฮอดหมื่น
แม่ลูกเนี่ย
ครับ แต่ขายแต่แมงก็ได้ละหมื่นนั่น
เก้าพันห้า
ครับ
โอ้
ราคาอยากห้องขายรุดให้แน่อยู่
รถไทยอีกนี่นี่
บ่เอามาเอา
เก้าพันห้านี่ลูกมัน
ขายแมงก็ได้ละละหมื่นครับ
มีมีตัวไหนอีกก่อนเฮ้ยว่าตัวนี้บ่
ตัวนี้แหละคนชมดีมอยู่รักแปด
เออ เอาเก้าพันห้ากันแม่ลูกใครสนใจ ฝากเบอร์ให้พี่น้องเนี่ย
โอ้ยมัน
นอกจากใส่พอลุง
จากชุมพลครับชุมพลครับ
อืม เอามันมันได้ขายอยู่หรอก
ครับ
มีควายสองตัว ควายไผ่อ่านนี่
บ่รู้เลยพ่อจ๋า
เออ
ว่าเลย ว่า บ่ได้กำไรอยู่ไปกันไป ขาดทุนดีบ่ได้ดี ว่าทุนบ่ไกลหรอก บ่ได้กำไรบ่บาทเลย ว่ามื้อนี้ผมบ่ได้กำไรจักบาท มีหม่องขายอยู่หั่นล่ะแหม่ นะไปน้องไปอยู่ขาดทุนดีๆตัวหน้าตัวหลังอยู่ไป
เป็นหนังขึ้นตีดีกันด้วยกันแล้ว <laughs> ชื่อตัวไหนอ่านนี่
เมียลูกครับ
แม่ลูกเนี่ย
แม่น
อยากได้น้ำเพิ่นจักบาทละนี่
คนเดียวสองพัน เดี๋ยวสองพันหมื่นสอง
เนี่ย
ครับผมย่างถือดิ
เออ
เฮ็ดเนี่ยได้เลี้ยงก็ได้
หมื่นสอง
ครับ สองตัว
ครบนี่ดิ
ครบนี่ป่ะครับ
ครับ
ครบนี่ห้องสิบห้าร้อยแม่ลูก
สิบห้า
หมื่นห้าพันห้าร้อย เท่าไหร่
หมื่นห้าพันห้าร้อย
ขาดทุนนี่น้อง ต่อยผมไปลุงช่วยผมขาดทุนดีๆดิ ผมอยากทุนคืน เออซอยกันไปได้อยู่ดอกนาครับน้อง มันเรียนไปไหนกันเลยแหละ
โอเคกันเท่าไหร่บ้าง
นะครับ
โอเคกันเท่าไหร่
สองพันแล้วครับ ครับใจกัน
<laughs> ยังตะโคบนั่นบันนี่
ยังคมนั่นครับ
โคบนั่นหนึ่งหมื่น
หมื่นห้าพันห้าร้อย
ห้าพันห้าร้อย
ครับ
เดี๋ยวโคมนี่ครับโคมนั่นขายไปแล้วหมื่นสอง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งหมื่นห้าพัน เอาตัวไหนอีกอ่ะเขาเบิดไปนี่
ยังยังคมนั่นแหละครับ
ยังโคมเดียวเนี่ยมาจากไส
มาตาสุพลครับ
เอาฝากเบอร์พี่น้องโคมนั่น
เบอร์วะ
เออ
ศูนย์เก้าแปด
ว่าไป
หกสี่สามศูนย์ศูนย์หกเจ็ดครับ
เอามันมันครับยังได้ขายอยู่หรอกได้เงินเมียบ้านเรา
ครับ ครับ นี่ครับ ผมของผมของผมเป็นตะกุ้มนั่นแหละ
มันคือกันซื้อเล่นพี่กับน้องกันน่ะ อีหลี ตัวไปอย่าง ว่าผมขายแล้ว เรื่องนี้ ฮะ เรื่องนี้ว่าเอา
เอาพูดบอกผมเรื่องว่า เดี๋ยวมาขายทำบ้านนะวันนี้
เอาเอาล้างมาสิ
ควายควาย ควายพอลูกบ่ ไถ ตัวนี้เดียวตัวนี้ ตัวตัวนี้ ตัว
ตัวผู้ตัวผู้
จักบาทนี่
ผู้สองแม่หนึ่งสองหมื่นสี่ครับสามตัว
สามตัวเนี่ย
ครับห้องหนึ่งสองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่ ผู้สองแม่หนึ่ง นี่ครับสามตัวสองหมื่นสี่ หมู่นั่นแม่นว่า
หมูนั่นของพ่อครับผมหกตัวเป็นว่าเท่าไหร่หาหมื่นกว่านี่ล่ะ
โอ้ เฮ้ยพ่อลุง
ครับ
นี่บ่
แม่น
จุ่มลุยเท่าไหร่นี่
ว่าห้าสิบเจ็ด
ฮะ
ห้าหมื่นเจ็ด
โอ้ลูกผู้ขึ้นลูกแม่น
ตัวนี้ตัวแม่
โอ้ลูกนั่นแต่แม่มันน่ะ โอ้ หูจัก พันมันบ่นี่
บ่
มัน
ซื้อเข้ามา
คือโก้อยู่ ห้าหมื่นเจ็ด
ครับ
จุ่มนี้นะครับนี่ แม่นหมดนี่แม่นจุ่มเนี่ย
ครับ จุ่มนี่ละนี่ละ
โอ้ย ห้าหมื่นเจ็ดครับ ตัวแม่จักตัวละนี่
ตัวแม่สี่ตัว
นี่ห้าหมื่นเจ็ดครับทั้งหมดนี่ล่ะนี่ หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัวนี่ ห้าหมื่นเจ็ด อืมหมู่นั่นเดี๋ยวพอลุงแม่นบ่
ของเขา
โอ้โอ้
ที่มันลูกตัวไหนพ่อ
เอา
โอ้ลูกแม่นี่ โอ้อ้ายมัน บักอ้ายเยอะกว่า
โอ้ ลูกงามครับ
หาทอเสาปูน
เออ ว่าจากไสบ่ลุง
แค่นดงครับ
เอาฝากเบอร์โทรเลย
ศูนย์แปดเจ็ด
อ่า
แปดแปดศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดแปด
ครับผม ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
ยังอีก
แปดแปด
แปดแปด
ศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดแปด
ศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดแปด เอาใครอยากได้ของพ่อลุง จุ่มนี่แหละครับห้าหมื่นเจ็ด กับ เถิกตัวพุ่นกับแม่น
แม่นสามตัว
สามตัวนั่นครับ
สองหมื่นสี่สามตัว
สองหมื่นสี่สามตัวตัวนี้ห้าหมื่นเจ็ดนี่หลายๆนี่ เอามันหมันพุ่นลุงมันหมันขอบคุณครับ
พร้อม พร้อม พร้อม
อืม
ผมยังเฉย
ชมไปเลยครับ
ไม่เงินมาคือบ่ ซื้อ
วางไหนแม่มันมาแม่มันมาได้ นี่
จุ่มนี่เดี๋ยวอะไรครับ
แจ้งแล้วพุ่นแล้ว
ที่เอาอะไรพอลงจุ่มเนี่ย
โอ้เลี้ยงเอานะมันบ่ได้ นี่หรอกครับแล้วถ้าผู้สิให้ เออผมบอก
บอกว่าถือมันหลายตัว
ไหนตัวละหกพันหนึ่งนี่
เนี่ย
แม่มันนี่
อืม ตัวละหกพัน กำลังต่อรองครับ เอาใส่อาของเจ้า นี่บ่
ตัวผู้นี่ละ
ตัวผู้เอาเท่าไหร่ตัวผู้
สองหมื่นเดียวนี่
หมื่นเดียว
ยังบ่มีผู้ซื้อ
ยังบ่ทันมีผู้ซื้ออยู่เขาจะรอต่อลงอีกเสืออยู่ แต่ว่าขาดทุนขายรถพอลุง <laughs> รถแต่ได้กำไร
มันได้ครับหา
วัดตะวันได้วัดวัดตะวันได้เออ
อันนี้ถ้าทุนมันก็สิบ่ได้หยังเด้
แม่นก็ต่อได้
อีกเด้
ค่ารถอีกค่ากินอีก
แม่นครับ นี่ตัวนึงเอาด้วยกันนี่
ไปอ่างว่าเจ้า แม่ลูกนี่บ่ ลูกผู้คือลูกแม่
ลูกผู้ครับ
เอาจักบาท อยาก
สองหมื่นเจ็ดพันครับ
สองหมื่นเจ็ดพันแม่สูงร้อยสี่สิบบวก สองหมื่นเจ็ดสองหมื่นเจ็ดเง่าดีอยู่ ลูกภูครับ ลูกน้อยอยู่กำลังเลี้ยวหาลูก สองหมื่นเจ็ด แม่ข่าวเง่าดีอยู่ครับ ต่อรองนี่เนาะอ่านเนาะ เอาฝากเบอร์โทรพี่น้อง
ศูนย์เก้าสามสาม
ว่าไป
เจ็ดเก้าเจ็ดสี่หกหนึ่งครับ
อ้าวมันหมันครับมันหมันขอบคุณครับ
เออแล้วให้อีกแล้วว่าหันน่ะแล้ววนอยู่นี่
อย่างไรของเราเนาะ
ขายบ่ได้
ใส่สวัสดีครับใส่อาจเพิ่นมาวนใส่งัวเจ้า
สวัสดีครับ นี่ดูสิ
นี่จ้า
เสียแล้วมึงเนี่ย
ฮะ
นี่ประกันคุ้มตารับนี่ละ
เที่ยวจังหวัดนั่น
รู้เดียวหกพันห้า
หกขันหาจะซื้อคือหมื่น
หมื่นหกพันห้า
<laughs> กันหกขันหาจะซื้อนี่ก็เดี๋ยวเอานะดิ
จ้า
โอ้ย ตัวนี้คือคน หมื่นหกพันห้าครับ อายุแก่แล้วเนาะอ่าเนาะ มัน มันเบิ่งหน้าตามันได้อยู่หกหมื่นหกต่อรองได้อีก
ต่อรองบ่ได้อันนี้ราคาเอา
เอาเลยเห็นบ่
จ้าราคาขาย
เอา ฝากเบอร์โทรพี่น้องอ่ะ
ศูนย์หกสอง
ว่าไป
หนึ่งห้าสามแปดหกเก้าสี่
มาจากไสอา
มาจากจตุจ้า
เอามันหมานเด้อ
จ้า
จะทักกล้องกว่าสิ ก็บ่รู้เลย
ใส่เสียงัวเจ้า แม่นเบิดบ่นี่ นั่นแม่ลูก เอาเท่าไหร่ล่ะ ฮะ แม่แม่ลูกแม่ลูก เขาไผนอพะลุงนี่
ครับ
สองสองคนนี่บ่
นี่กลุ่มนี้กลุ่มนี้กลุ่มนี้ ต้นนี่กับต้นนี่ม้วนนี่กับแม่นครับแม่น
เออเอาคนเดียวจะว่าพะลุง
ต้นนี่ห้องหมื่นแปดพันครับสิบแปด
หมื่นแปดพันลูกแม่
แม่
แม่ทอบังอยู่เนาะ
แม่ทองว่าง
หมื่นแปด แม่ลูกลูกกระแดงอยู่ โคมขาวนี่เด้
ต้มขาวนั่นห้องหมื่นสิบห้าร้อยหมื่นพันห้าร้อย
หมื่นพันหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ร้อยสามสิบบวก อันนั้นร้อยสามสิบห้าบวกก็เลยโคมนี่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
ครับ
หมื่น
หนึ่งหมื่นแปดพัน
หนึ่งหมื่นแปดพันต่อรองได้
ต่อรองได้
โคมนั่นเด้
นี่หมื่นสองพันห้า
เนี่ย
ครับ
ลูกคู่ หมื่นสองพันห้าครับโคมนี่ แม่มันสูงร้อยสามสิบบวกคือกัน โคมนั่นแม่เนาะพ่อลุง
แม่นครับ
เท่าไหร่นี่
ผมนี่หมื่นสี่พันห้าครับ
อืม
ใหญ่ๆท้องว่างเลื่อน
ลูกผูแม่ท้องว่างบ่นี่ โอ้แม่ยาวดีอยู่ หมดไป
เมื่อหรอครับ
มาจากไสพ่อลุง
อยู่เกษตรเท่านี้ล่ะ
เอาฝากเบอร์โทรพี่น้อง
ศูนย์หกหนึ่ง
อ่า
ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์หกเก้าหก
เอามันๆนะครับเด้อ
ครับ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 ขอบคุณครับ
ขายแล้วสวัสดีครับงัว ลูกชายงัวเจ้าบ่
คือไทยไปวันหนึ่งนี้
ฮะ โอ้โห เอาเท่าไดอ่ะนี่
ขายแล้วครับ
ขายจักบาท
หมื่นสองพันหกร้อย
หมื่นสองพันหกร้อยนี่ขายแล้วครับ
เป็นตาน้ำถือปันน้ำ
เออ เอาตามตามมันย่ามันลงก็ขายว่าตาม มันนั่นละ โอ้พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์ ของเจ้าวานนี่
พูดของตาตา
เออ
ให้เรา ว่าครับเขาให้ผมเขาให้ผมสามพันหรอพี่ใหญ่
โอ้มันขึ้นแล้ววันเอา เอาเลย เอาเลย เอาเลย
เอ้ยมาขึ้นทางขาง
โอ้ย
นี่ก็อยู่ทั้งดากว่า
โทษครับ
เป็นกลางคือตัวคือแต่ของแท้
สดกันที่บ้านนี่ เอาเอาถอย
โอ้ยว่าไง
เฮ้ยทำไมยกมาไหม ว่างกันนะ
โอ้ยมาเย้า
เรียบร้อยเดี๋ยวเอานี่ เออเอา เสียใจจะมาน้ำไผ่
โอ้ยผมขี่จักรยานมาว่างั้น
ว้ายว้าย
พอต้องมาหอดขี่จักรยานนะ
เอานี่คือบรรยากาศของตลาดนัด โนนสวรรค์ครับอำเภอปทุมรัตต์เท่า เอาคลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องไว้ซ้ำนี้ครับขอให้พี่น้องจงมีความสุขความเจริญ มั่งมีสีสุข ตลาดนัดบ้านโนนสวรรค์อำเภอปทุมรัตต์เท่าครับ สบายดี